เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของกองทุนต่างๆ วันนี้นะคะ ทางด้านของบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะ มีกองทุนพิเศษมาฝากกันนะคะ จัดแคมเปญเริ่มก่อนคุ้มกว่ากระตุ้นการลงทุนผ่าน SSF และ RMF ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดกระตุ้นให้นักลงทุนเริ่มลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษีไม่ต้องรอปลายปีกับแคมเปญเริ่มก่อนคุ้มกว่าตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นี้ ผู้ที่สนใจสามารถลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า SSF และหรือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ผ่านช่องทาง SCB AM Fund Click SCB Easy App หรือผู้สนับสนุนการขายทุกราย โดยผู้ลงทุนที่เข้าร่วมแคมเปญจะได้รับหน่วยลงทุนกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารหนี้ระยะสั้น หรือ SCB SFF ที่มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้ เช่น พันธบัตรรัฐบาล ตราสารธนาคารพาณิชย์ และหุ้นกู้มูลค่าสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาท ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ประกอบด้วย ต้องเริ่มลงทุนครั้งแรกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นี้เท่านั้น โดยภายในเดือนนั้นๆ จะลงทุนครั้งละเท่าใดก็ได้ แต่ยอดเงินลงทุนสะสมสุทธิในเดือนนั้นต้องมีจำนวนขั้นต่ำ 5,000 บาทต่อเดือน ลงทุนเป็นระยะเวลา 6 เดือนต่อเนื่องติดต่อกันตามเดือนปฏิทิน สำหรับกองทุนที่เข้าร่วมแคมเปญมีทั้งกองทุนไทยและต่างประเทศค่ะ มีจำนวนทั้งสิ้น 32 กองทุน แบ่งเป็นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF จำนวน 16 กองทุน และกองทุนรวมเพื่อการออม SSF จำนวน 16 กองทุน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและรับหนังสือชี้ชวนได้ทุกวันทำการนะคะ ที่ SCB AM Call Center หรือโทร 027777777 กด 0 กด 6 ค่ะ
ต้องบอกว่าการลงทุนใครเริ่มก่อนก็ได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าคนที่เริ่มลงทุนช้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แถมมีสิทธิประโยชน์พ่วงท้ายแบบนี้นะคะ ใครที่ลงทุนช่วงนี้ก็เหมือนกับว่ามีของแถมติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ
อืม